สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่จุดไฟความคิด พื้นที่เล็กๆ ที่ตั้งใจให้คุณได้หยุดพักจากทุกสิ่งที่หนักอยู่ในใจ และกลับมาเจอพลังบางอย่างที่คุณอาจลืมไปแล้ว ว่ามันเคยอยู่ในตัวเองมาตลอด ขอบคุณนะคะ ที่มาฟังกันในทุกเช้า ไม่ว่าจะผ่านเรื่องราวดีหรือร้ายมามากแค่ไหน คุณยังเลือกกลับมาเติมพลังให้ตัวเองในเวลาเดิมเสมอ และนั่นคือสิ่งที่น่ายินดีที่สุด วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่ควรปล่อย ถ้าอยากให้ชีวิตเบาขึ้น ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย แต่จริงๆ แล้วมันเป็นหนึ่งในบทเรียนที่ลึกที่สุดของชีวิตเราเลยค่ะ เพราะในทุกวันเราอาจกำลังถือของหนักบางอย่างโดยไม่รู้ตัว เราถือมันนานจนชิน หนักจนล้า แต่เรายังคงกอดมันไว้ เพราะคิดว่าถ้าปล่อยมันไป เราจะสูญเสียอะไรบางอย่าง แต่ความจริงคือ ชีวิตเราไม่ได้หนักเพราะสิ่งที่เราถือ แต่หนักเพราะเรายังไม่เลือกวางมันลงต่างหาก ลองหลับตาเบาๆ แล้วนึกภาพว่าคุณกำลังเดินทางไกล ถือกระเป๋าใบใหญ่ ข้างในมีของมากมายที่คุณคิดว่าจำเป็น แต่พอเดินไปเรื่อยๆ คุณเริ่มรู้สึกว่าทำไมมันช่างหนักเหลือเกิน ทำไมก้าวต่อมันยากขนาดนี้ ทั้งที่เส้นทางข้างหน้าก็ยังอีกยาวไกล หลายคนเลือกเดินต่อทั้งที่แบกของหนัก แต่บางคนเลือกหยุด วางกระเป๋าลง เปิดมันออก แล้วพบว่ามีหลายอย่างที่จริง ๆ แล้ว เขาไม่น่าจะต้องถือมันต่อด้วยซ้ำ ชีวิตของคุณอาจอยู่ในจุดหนึ่งที่กำลังบอกว่า ถึงเวลาวางบางอย่างลงแล้วนะ และในวันนี้เราจะค่อยๆเดินเข้าไปในพื้นที่นั้นอย่างอ่อนโยน เพื่อดูว่ามีอะไรบ้างที่คุณถือมันไว้นานเกินไปแล้ว อะไรบ้างที่ถ้าคุณกล้าวาง ชีวิตคุณจะเบาขึ้นอย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อน บางคนแบกความผิดหวังจากอดีต บางคนแบกคำพูดของใครบางคนที่ทำให้เจ็บ บางคนแบกความคาดหวังเกินตัว บางคนแบกความกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ บางคนแบกคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของเราเลย บางคนแบกภาพลักษณ์ที่อยากให้คนอื่นมองว่าเราแข็งแรงตลอดเวลา และบางคนแบกความรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอมาตลอดชีวิต ลองฟังประโยคนี้นะคะ ชีวิตเราเบาขึ้นได้เสมอ ถ้าเรายอมปล่อยสิ่งที่มันไม่ได้ช่วยให้เราเติบโต แต่การปล่อยไม่ใช่การลืม ไม่ใช่การปัดทิ้ง ไม่ใช่การทำเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น แต่คือการยอมรับว่าเรามีคุณค่าเกินกว่าจะปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นควบคุมชีวิตเราอีกต่อไป คุณอาจเหนื่อยมานานกับการแบกสิ่งที่ไม่ควรถือ คุณอาจร้องไห้เงียบๆในคืนที่ไม่มีใครรู้ คุณอาจยิ้มให้โลกทั้งที่หัวใจคุณล้าเหลือเกิน และคุณอาจพยายามเป็นคนเข้มแข็งจนลืมไปว่า คนเข้มแข็งไม่ใช่คนที่ถือทุกอย่างไว้ แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรวางลง วันนี้ให้เป็นอีกวันหนึ่งที่คุณได้โอบกอดตัวเองอย่างจริงใจ ให้เป็นวันที่คุณจะค่อยๆ คลายมือออกจากสิ่งที่ทำให้คุณหนักอยู่ ให้เป็นวันที่คุณให้อนุญาตตัวเอง วางลงได้แล้ว เพราะคุณสมควรได้รับชีวิตที่เบากว่านี้ สงบกว่านี้ และมีความสุขมากกว่านี้ หลายครั้งเราคิดว่าการปล่อยคือการพ่ายแพ้ แต่จริงๆ แล้ว การปล่อยคือการให้ชีวิตได้เริ่มต้นใหม่ การเปิดพื้นที่ในหัวใจ เพื่อให้สิ่งดีๆ ที่คุณสมควรได้รับได้มีที่ทางเข้ามา และความจริงอีกอย่างคือ สิ่งที่แบกไว้นานมันจะเหนี่ยวรั้งคุณมากกว่าที่คุณคิด มันรั้งความสุข มันรั้งโอกาส มันรั้งความสัมพันธ์ มันรั้งตัวตนใหม่ๆ ที่คุณอยากเป็น และมันรั้งความสบายใจที่คุณโหยหามานาน วันนี้เราจะค่อยๆ ปลดล็อกสิ่งเหล่านั้นไปด้วยกัน อย่างไม่เร่งรีบ อย่างไม่กดดัน อย่างอ่อนโยนที่สุด เหมือนคุณกำลังนั่งฟังเสียงของหัวใจตัวเองชัดขึ้นทีละนิด หากคุณรู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้หนัก ขอให้รู้ว่าไม่ได้มีแค่คุณนะคะ ที่ผ่านความรู้สึกแบบนี้ ผู้คนบนโลกมากมายกำลังเรียนรู้ที่จะวางเหมือนกันกำลังเรียนรู้ที่จะปล่อยเหมือนกัน และคุณเองก็จะค่อยๆ ปล่อยมันได้เหมือนกัน เพราะการปล่อยไม่ใช่การตัดขาดทันที แต่คือการเลือกไม่ให้มันมามีอำนาจเหนือใจเราอีกต่อไป วันนี้ฉันอยากให้คุณยอมรับอย่างหนึ่งว่า คุณมีค่ามากกว่าจะใช้ชีวิตแบบหนักๆ คุณสมควรได้เดินในเส้นทางที่เบากว่า และคุณมีสิทธิ์ที่จะปล่อยในสิ่งที่ทำร้ายคุณ แม้มันจะเป็นสิ่งที่คุณเคยผูกพันมาตลอดก็ตาม นี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่เบาขึ้น และคุณกำลังก้าวเข้ามาแล้ว เพียงเพราะคุณเลือกฟังตอนนี้
บางทีสิ่งที่หนักที่สุดในชีวิตเราไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แต่คือเรื่องที่เราเล่าให้ตัวเองฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่างหาก เรื่องที่ฉันไม่น่าทำแบบนั้น เรื่องที่ฉันไม่น่าพูดแบบนี้ เรื่องที่ฉันน่าจะทำให้ดีกว่านี้ มันวนเวียนอยู่ในหัวจนกลายเป็นโซ่ล่ามตัวเองเอาไว้ เราไม่ได้ติดอยู่เพราะอดีต แต่เพราะเรายังเล่ามันให้ตัวเองฟังอยู่ทุกวัน จนวันหนึ่งความทรงจำเหล่านั้นมันเริ่มกลายเป็นภาระ กลายเป็นความรู้สึกผิด กลายเป็นความกังวล กลายเป็นความกลัวที่จะก้าวต่อ แล้วคุณก็เริ่มโทษตัวเองในทุกการตัดสินใจที่ผ่านมา ทั้งที่ในตอนนั้นคุณทำดีที่สุดแล้วตามสิ่งที่คุณรู้ ตามพลังที่คุณมี ตามหัวใจที่คุณเป็นในวันนั้น ถ้านี่คือสิ่งที่คุณกำลังถืออยู่ อยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องลงโทษตัวเองไปตลอดชีวิต เพราะความผิดพลาดในหลายปีก่อน ไม่มีมนุษย์คนไหนเติบโตขึ้นโดยไม่มีรอยแผล ไม่มีผู้ใหญ่คนไหนที่เดินมาไกล โดยไม่มีการตัดสินใจผิดพลาด ไม่มีใครบนโลกนี้ที่เดินไปข้างหน้า โดยไม่เคยสะดุด สิ่งที่ควรปล่อยอย่างแรก คือการตำหนิตัวเองเกินเหตุ ความอ่อนโยนที่คุณให้คนอื่นง่ายแค่ไหน อยากให้คุณเริ่มให้กับตัวเองแบบนั้นบ้าง บางทีคุณอาจถือความคาดหวังของคนอื่นไว้จนเหนื่อย คุณอยากเป็นคนเก่งในสายตาครอบครัว อยากเป็นคนไว้ใจได้สำหรับเพื่อนร่วมงาน อยากเป็นคนเข้มแข็งในสายตาคนรัก แต่ในระหว่างที่คุณพยายามเป็นทุกสิ่งให้คนอื่น คุณเริ่มลืมไปว่า ตัวเองอยากเป็นใคร ตัวจริงของคุณต้องการอะไร และหัวใจของคุณกำลังเหนื่อยแค่ไหน เสียงหนึ่งในใจอาจกำลังบอกคุณว่า ฉันไม่ดีพอ เพราะคุณกำลังแบกความคาดหวังทั้งของตัวเองและของคนอื่นในเวลาเดียวกัน แต่คุณรู้ไหมคะ คุณไม่จำเป็นต้องดีพอสำหรับทุกคน คุณแค่ต้องดีพอสำหรับตัวเองในแต่ละวัน ไม่ใช่ตัวเองที่สมบูรณ์แบบตามภาพในหัว แต่ตัวเองที่กำลังพยายาม ตัวเองที่ยังเดินต่ออยู่ ตัวเองที่ยังไม่ยอมแพ้ เพราะความจริงคือ ความคาดหวังเป็นของหนัก ยิ่งเป็นความคาดหวังของคนอื่น ยิ่งหนักขึ้นไปอีก และหากคุณอยากให้ชีวิตเบาขึ้นจริง ๆ บางครั้งคุณต้องกล้าที่จะปล่อยความจำเป็นที่จะทำให้ทุกคนพอใจ เพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณ เพราะมันหนักเกินไปสำหรับหัวใจของคนคนหนึ่ง ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยโดยไม่รู้สาเหตุ ลองถามตัวเองดูว่า คุณกำลังใช้ชีวิตตามความหวังของใคร บางทีความเหนื่อยของคุณอาจไม่ได้มาจากงานหรือปัญหา แต่มาจากการพยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นอยากให้เป็น มากกว่าเป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็นจริง ๆ สิ่งที่ควรปล่อยต่อมาคือ ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเล็กลง คือความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณต้องเก็บตัว เต็มไปด้วยความกังวล หรือไม่กล้าเป็นตัวเอง ชีวิตเราจะเบาขึ้นทันที ถ้าคุณกล้าปล่อยคนที่ไม่เคยให้พื้นที่คุณเติบโต ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะคุณคู่ควรกับความสงบมากกว่านั้น ไม่ใช่ทุกคนที่เดินมาพร้อมเราจะเดินไปกับเราได้ตลอด บางคนเข้ามาเพื่อสอนบทเรียน บางคนเข้ามาเพื่อเตือนให้เราเห็นคุณค่าตัวเอง บางคนเข้ามาเพื่อให้เรารู้ว่า ความรักที่แท้จริงควรเป็นอย่างไร และบางคนเข้ามาเพื่อให้เรารู้ว่าเราควรปล่อย คุณไม่จำเป็นต้องเกลียดใครเพื่อจะปล่อยเขา คุณแค่ต้องยอมรับว่าเส้นทางของคุณกับเขาไม่เหมือนเดิมแล้ว บางทีการอยู่ต่อทำร้ายทั้งสองฝ่ายมากกว่าการเดินออกมา และบางครั้งการปล่อยคนที่ทำให้ใจเราหนัก คือการรักตัวเองขั้นพื้นฐานที่สุด
คุณรู้ไหมคะ สิ่งที่ทำให้ชีวิตคนเราหนักกว่าปัญหาคือ การยึดติดกับสิ่งที่ควรไปแล้ว เรายึดติดเพราะความเคยชิน เพราะกลัวความว่างเปล่า เพราะไม่รู้ว่าจะเดินคนเดียวได้ไหม แต่คุณลืมไปอย่างหนึ่ง คือคนที่คุณเคยเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายที่เคยผ่านอะไรมาขนาดนี้ คนที่ฟังพอดแคสต์ตอนนี้อยู่ คนนั้นคือคนที่เข้มแข็งมากกว่าที่คุณคิดมาก คุณเดินมาถึงวันนี้ได้เพราะคุณข้ามช่วงเวลาที่คุณคิดว่าตัวเองจะไม่รอดมาแล้ว คุณผ่านมาได้ทุกความเศร้า คุณผ่านคืนที่ร้องไห้ ผ่านวันที่ท้อ ผ่านความผิดหวังที่คิดว่าจะไม่มีวันยิ้มได้อีก และทุกอย่างนั้นทำให้คุณถึงจุดนี้ได้ คุณมีความเข้มแข็งมากพอที่จะปล่อยสิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณหนัก คุณอาจจะกลัว อาจจะสั่น อาจจะเสียดาย แต่คุณรู้ดีว่าการปล่อยคือการให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสพบความสงบ ให้โอกาสได้เดินหน้า และให้โอกาสสิ่งใหม่ ๆ ที่ดีได้เข้ามาในชีวิต บางทีสิ่งที่ควรปล่อยที่สุดคือ ความกลัวว่าจะไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว เพราะความกลัวนี้ทำให้คุณเกาะสิ่งเดิมๆ ทั้งที่มันไม่เหมาะกับคุณอีกต่อไป ชีวิตคุณไม่ได้จบลงแค่ความช้ำครั้งนั้น หัวใจของคุณไม่ได้หยุดเต้นเพียงเพราะใครสักคนเดินจากไป และโลกใบนี้ไม่ได้มีความสุขเพียงแบบเดียว มีหลายอย่างที่รอคุณอยู่ แต่คุณจะเห็นมันได้ก็ต่อเมื่อคุณเลือกปล่อยสิ่งที่ปิดประตูหัวใจของคุณอยู่ตอนนี้ ทุกครั้งที่คุณปล่อยบางอย่าง พื้นที่ของคุณจะกว้างขึ้น ใจของคุณจะเบาขึ้น ลมหายใจคุณจะสบายขึ้น และชีวิตจะเริ่มไหลลื่นกว่าเดิมอย่างที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน ชีวิตของเรามันไม่ต้องมีทุกอย่าง แค่ไม่ควรเต็มไปด้วยสิ่งที่ทำร้ายเรา การปล่อยไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ แต่ทำให้คุณฉลาดขึ้น เพราะคุณรู้แล้วว่าอะไรที่ควรเก็บไว้ และอะไรที่ควรวางลง วันนี้อยากให้คุณคิดหนึ่งอย่างค่ะ ถ้าฉันอยากให้ชีวิตเบาขึ้นจริง ๆ ฉันควรวางอะไรลงก่อน อย่ากลัวคำตอบของตัวเอง เพราะคำตอบนั้นคือความจริงที่คุณพยายามหลีกเลี่ยงมานาน แต่ก็เป็นความจริงที่จะพาคุณไปสู่ชีวิตใหม่ที่สบายกว่าเดิมมาก
บางครั้งสิ่งที่หนักที่สุดไม่ได้มาจากเหตุการณ์หรือคนภายนอก แต่มาจากความคิดของตัวเราเอง ความคิดที่คอยกระซิบซ้ำๆว่า ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่ดีพอเหมือนคนอื่น ฉันไม่มีสิทธิ์มีความสุข ฉันคงเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิต ความคิดเหล่านี้เหมือนก้อนหินก้อนเล็กๆ ที่เราพกไว้ในกระเป๋าทุกวัน มันไม่ได้หนักในครั้งเดียว แต่มันสะสมทีละวัน จนวันหนึ่งคุณลืมไปแล้วว่า ใจที่เคยเบามันรู้สึกเป็นยังไง เพราะเราถือมันไว้นานเกินไปจนกลายเป็นนิสัย ถ้าคุณอยากให้ชีวิตเบาขึ้นจริง ๆ สิ่งหนึ่งที่ควรปล่อยคือความคิดที่ลดคุณค่าตัวเอง คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อมีชีวิตที่รู้สึกผิดตลอดเวลา คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นทุกวัน คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเวอร์ชั่นสมบูรณ์แบบในสายตาใคร แต่คุณเกิดมาเพื่อเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะเป็นได้ แบบที่คุณเติบโตทีละนิด เรียนรู้ทีละอย่าง ผิดพลาดบ้าง และให้อภัยตัวเองเป็นครั้งคราว อย่าปล่อยให้เสียงลบในหัว ดังจนกลบเสียงที่กำลังบอกคุณว่า ฉันอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะถึงแม้เสียงลบจะดังแค่ไหน ความจริงคือคุณยังไม่เคยหยุดพยายามเลย ถ้าคุณหยุดพยายามจริงๆ คุณคงไม่มาฟังพอดแคสต์ตอนนี้แล้ว แปลว่าลึกๆ คุณยังอยากเติบโต คุณยังอยากเริ่มต้นใหม่ คุณยังอยากเป็นคนที่ดีขึ้น และสิ่งเหล่านี้สำคัญกว่าสิ่งที่คุณเคยล้มเหลวทั้งหมด อยากให้คุณปล่อยความคาดหวังจะต้องทำได้ดีตั้งแต่ครั้งแรก เพราะนี่คืออีกหนึ่งภาระใหญ่ในใจหลายคน คุณไม่จำเป็นต้องสำเร็จตั้งแต่เริ่ม คุณไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าทุกคน คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างได้ในทันที ความสำเร็จไม่เคยมาเพราะความสมบูรณ์แบบ มันมาจากความสม่ำเสมอ ความตั้งใจเล็กๆ และการล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุก จนวันหนึ่งคุณยืนขึ้นได้ด้วยตัวเองโดยไม่รู้ตัว อีกสิ่งหนึ่งที่ควรปล่อยคือความยึดมั่นในภาพลักษณ์ที่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา คุณอาจเป็นคนที่ทุกคนมองว่าเก่ง มองว่าเข้มแข็ง มองว่าไม่หวั่นไหว จนคุณเองก็เริ่มเชื่อภาพนั้น แล้วคุณก็ไม่กล้าบอกใครว่าคุณเหนื่อย ไม่กล้าบอกว่าคุณร้องไห้ ไม่กล้าบอกว่าคุณกลัว เพราะคุณคิดว่าคุณต้องแบกภาพของความเข้มแข็งนั้นไว้ตลอดเวลา แต่ความจริงคือ ไม่มีใครบนโลกที่เข้มแข็งได้ทุกวัน แม้แต่คนที่ดูแข็งแรงที่สุด เขาก็เคยมีวันที่สั่นไหว และนั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือความเป็นมนุษย์ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในสายตาใคร คุณไม่จำเป็นต้องแกล้งเก่งไปตลอด คุณไม่จำเป็นต้องทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะความเข้มแข็งจริงๆ ไม่ใช่การไม่มีรอยแผล แต่คือการยอมรับว่าเราก็มีหัวใจ มีความรู้สึก และยังคงเลือกเดินต่อได้แม้จะเจ็บ หากคุณอยากให้ชีวิตเบาลง คุณต้องกล้าที่จะปล่อยบทบาทที่ไม่ได้เป็นตัวคุณจริงๆ ปล่อยความจำเป็นที่ต้องทำให้ทุกคนพอใจ ปล่อยความคาดหวังที่จะต้องดูดีในทุกสถานการณ์ เพราะคุณไม่ใช่ตัวละครในสายตาใคร คุณคือมนุษย์ที่มีหัวใจที่ต้องการการพักผ่อน ต้องการความเข้าใจ ต้องการพื้นที่ปลอดภัย และพื้นที่นั้นเริ่มจากตัวคุณเองก่อน
สิ่งที่ควรปล่อยอีกอย่าง คือความพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ หลายคนเหนื่อยมากเพราะพยายามควบคุมทุกสิ่ง คนอื่นต้องคิดแบบนี้ งานต้องออกมาแบบนี้ ชีวิตต้องเป็นแบบนี้ แต่โลกไม่เคยเดินตามใจใครทั้งหมด และยิ่งคุณพยายามกำกับทุกสิ่ง ใจคุณยิ่งหด ยิ่งตึง ยิ่งเหนื่อย จนสุดท้ายไม่มีที่เหลือให้ความสุขเล็กๆ ได้เข้ามาเลย ลองถามตัวเองดูว่า สิ่งที่คุณเหนื่อยอยู่ตอนนี้ เป็นเรื่องที่คุณควบคุมได้จริงๆไหม หรือเป็นเรื่องที่คุณแค่รับมันไว้ เพราะกลัวว่าถ้าปล่อย มันจะไม่เป็นไปอย่างที่หวัง ชีวิตเราจะเบาขึ้นทันที ถ้าเรายอมรับว่าบางอย่างไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเรา บางความสัมพันธ์ต้องใช้เวลาของมัน บางเหตุการณ์ไม่สามารถแก้ได้ในวันนี้ บางเรื่องต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ และบางคนก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เราผิดหวัง เขาแค่เป็นตัวเขาเอง เหมือนที่คุณก็มีสิทธิ์เป็นตัวของคุณเอง การปล่อยความจำเป็นที่จะควบคุมทุกสิ่ง ไม่ได้แปลว่าคุณไม่ใส่ใจ แต่มันคือการเลือกให้ใจของคุณพัก หยุดเกรง หยุดกังวลล่วงหน้า และกลับมาใช้ชีวิตในปัจจุบันมากขึ้น สุดท้ายแล้ว อยากให้คุณพิจารณาปล่อยการผูกตัวเองไว้กับความสำเร็จของคนอื่น เราเปรียบเทียบตัวเองโดยไม่รู้ตัว เราเห็นคนอายุเท่าเราแล้วสำเร็จ เราเห็นคนเริ่มทีหลังแต่ไปไกลกว่า เราเห็นคนมีชีวิตที่เราอยากมี แล้วเราก็เริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองตามไม่ทัน ไม่ดีพอ ช้าเกินไป ล้มเหลวเกินไป แต่ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันวิ่ง100 เมตร ไม่มีเส้นชัยเดียวสำหรับทุกคน คุณมีเส้นทางของคุณเอง จังหวะของคุณเอง เวลาเติบโตของคุณเอง และความสำเร็จของคุณไม่ได้มาช้าหรือเร็ว มันมาถูกเวลาเสมอ การปล่อยการเปรียบเทียบ คือการคืนชีวิตให้ตัวเอง คืนความสงบ คืนพื้นที่หัวใจ คืนโอกาสที่จะมองเห็นความสำเร็จของตัวเองแบบชัดๆ แม้มันจะเล็กแค่ไหนก็ตาม เพราะสุดท้ายแล้ว คุณไม่ต้องการชีวิตแบบคนอื่น คุณต้องการชีวิตที่เหมาะกับหัวใจของคุณมากที่สุดต่างหาก
เมื่อเราค่อยๆเดินสำรวจใจตัวเองลึกลงไป คุณอาจเริ่มเห็นแล้วว่า มีหลายอย่างที่คุณถือไว้เพราะความคุ้นชิน ไม่ใช่เพราะมันเหมาะกับคุณอีกต่อไป บางสิ่งคุณถือไว้เพราะครั้งหนึ่งมันสำคัญ แต่ปัจจุบันมันกำลังถ่วงคุณ บางความรู้สึกคุณเก็บไว้นาน เพราะไม่รู้จะวางมันลงอย่างไร แต่ทุกๆ ครั้งที่คุณหายใจลึกขึ้น คุณจะเริ่มเข้าใจว่า การปล่อยไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการคืนพื้นที่ในหัวใจ หลายปีที่ผ่านมา คุณอาจแบกหลายอย่างไว้เพราะคิดว่า ฉันต้องแก้ให้ได้ก่อน ฉันต้องทำให้ดีที่สุดก่อน ฉันต้องอดทนจนมันดีขึ้น แต่คุณรู้ไหมคะ บางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำเพื่อตัวเองได้ คือการยอมรับว่าคุณเหนื่อยแล้ว และอนุญาตให้ตัวเองวางสิ่งหนักๆลง ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อคุณเอง ลองทบทวนดูเงียบๆนะคะ ว่าตอนนี้ในใจคุณมีอะไรบ้างที่มันหนักจนแทบหายใจไม่ออก เป็นความรู้สึกผิดที่ติดอยู่ในหัวหรอ เป็นความรักที่คุณไม่อยากยอมรับว่าควรจบ เป็นความคาดหวังที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวตลอดเวลา เป็นคำพูดที่เคยเจ็บมากจนกลายเป็นแผลลึกในใจ หรือเป็นภาพของตัวเองที่คุณพยายามจะเป็น ทั้งที่มันฝืนหัวใจเหลือเกิน ไม่ว่าสิ่งนั้นคืออะไร อยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องถือมันไว้อีกต่อไปแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเดิมที่ต้องรับทุกอย่างไว้บนบ่า ไม่จำเป็นต้องทนเกินกว่าที่หัวใจรับได้ ไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งจนไร้ความรู้สึก คุณมีสิทธิ์ที่จะปล่อย และคุณมีสิทธิ์ที่จะเบา การปล่อยไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว แต่แปลว่าคุณเลือกตัวเอง เลือกความสงบ เลือกการเติบโต เลือกเส้นทางใหม่ที่เหมาะกับหัวใจคุณมากที่สุด และรู้ไหมคะ เมื่อคุณเริ่มวางสิ่งหนึ่งลง มันจะง่ายขึ้นที่จะวางสิ่งอื่น เพราะหัวใจที่ได้พัก มันกล้าเติบโต มันกล้าหายใจ มันกล้ารับความสุขใหม่ๆ และมันจะเริ่มฟื้นคืนพลังที่เคยหายไปนาน อยากให้คุณลองนึกภาพตัวเองกำลังเดินบนทางที่โล่งขึ้น ไม่มีอะไรพะรุงพะรัง ไม่มีเสียงในหัวที่คอยดึงคุณกลับ ไม่มีความคาดหวังเกินตัว ไม่มีความสัมพันธ์ที่บั่นทอน ไม่มีความกลัวที่ปิดกั้น มีเพียงคุณในเวอร์ชั่นที่เบาขึ้นกว่าเดิม ปลอดโปร่งกว่าเดิม และใจเย็นกว่าเดิม นั่นแหละค่ะ นั่นคือชีวิตที่กำลังรอคุณอยู่ ชีวิตที่คุณจะได้หายใจเต็มปอดอีกครั้ง ชีวิตที่คุณจะได้หัวเราะแบบไม่ต้องฝืน ชีวิตที่คุณจะได้เป็นตัวเองแบบเต็มๆ เพราะความจริงสำคัญที่สุดคือ หัวใจของคุณควรมีพื้นที่เหลือให้สิ่งดีๆ เข้ามา แต่ถ้ามันเต็มไปด้วยสิ่งหนักๆ คุณจะมองไม่เห็นเลยว่าโลกกำลังยื่นอะไรดีๆ ให้คุณบ้าง บางโอกาสที่ดีมากๆ ผ่านคุณไป โดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะหัวใจคุณไม่มีที่ว่างพอจะรับมัน และบางความสุขที่เคยแตะใจคุณได้ง่าย ๆ วันนี้มันเข้ามาไม่ได้ เพราะมีหลายอย่างที่ยังอัดแน่นอยู่ในนั้น
การปล่อยจึงเป็นการเปิดประตูให้แสงใหม่ๆเข้ามา ให้ความหวังใหม่เติบโต ให้ความรักที่ใช่ได้เดินเข้ามาหาคุณ ให้ความรู้สึกดีๆ กลับมาในแบบที่คุณคิดว่าสูญหายไปแล้ว คุณอาจคิดว่าการปล่อยคือการเสีย แต่จริงๆ แล้วคุณได้เยอะกว่าเสีย คุณได้ตัวเองกลับมา ได้หัวใจที่เป็นอิสระ ได้ชีวิตที่ไม่ต้องฝืน ได้ความสงบที่ตามหามานาน และได้เส้นทางใหม่ที่เหมาะกับหัวใจคุณมากกว่าเดิม วันนี้อยากให้คุณตั้งใจบอกตัวเองว่า ฉันพร้อมจะวางสิ่งที่ทำให้ชีวิตฉันหนักแล้ว พูดมันช้าๆ เบาๆ พูดเพื่อให้หัวใจได้ยิน คุณไม่ต้องวางทุกอย่างในทันที แต่เริ่มจากวางหนึ่งอย่างก่อน แค่หนึ่งอย่าง เพราะหนึ่งอย่างนั้นอาจเปลี่ยนโลกภายในของคุณได้ทั้งหมด คุณกล้ากว่าที่คุณคิด เข้มแข็งกว่าที่คุณรู้ และคู่ควรกับชีวิตที่เบากว่านี้มาก ทุกการปล่อยคือการเปิดทางให้สิ่งใหม่เข้ามา และทุกการเลือกตัวเอง คือการประกาศกับโลกว่า ฉันเชื่อว่าฉันมีคุณค่ามากพอที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณอาจจะร้องไห้ในวันที่ตัดสินใจปล่อย แต่จงจำไว้นะคะ มันคือการร้องไห้ที่พาคุณไปสู่ความสงบ ไม่ใช่ความเจ็บปวดแบบเดิมอีกต่อไป และเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะมองย้อนกลับมาแล้วพูดว่า ดีแล้วที่วันนั้นฉันเลือกปล่อย เพราะชีวิตที่เบาไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คือชีวิตที่คุณเลือกเก็บเฉพาะสิ่งที่เหมาะกับหัวใจคุณจริงๆ ขอบคุณนะคะที่ฟังมาจนถึงวินาทีนี้ หัวใจของคุณช่างอบอุ่นและเข้มแข็งเหลือเกิน ขอบคุณที่ให้ฉันได้เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆ ในการเดินทางของคุณ และหวังว่าพื้นที่เล็กๆ แห่งนี้จะช่วยให้คุณวางบางอย่างลง เพื่อให้คุณได้เดินเบาขึ้นอีกนิด ในทุกๆเช้าที่เรามาพบกัน ขอบคุณค่ะที่ฟังจนจบ และหวังว่าตอนนี้จะทำให้หัวใจของคุณเบาขึ้นอีกนิดนะคะ อย่าลืมนะคะ เราจะพบกันที่จุดไฟความคิด ทุกวันเวลา 8 นาฬิกา วันนี้ขอให้คุณปล่อยสิ่งที่ไม่เหมาะกับหัวใจคุณนะคะ และเปิดพื้นที่ให้สิ่งดีๆ เข้ามาแทนที่ค่ะ